โดยเนาะพี่น้องกะมีสละกกันมาเอาเงินนี่ทางพี่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้สละกเนาะเฮยน้องบเบย์อากห้สลาดอกให้สละเป็นสะพานบุญนั่นแหละโดยแต่ว่าสลายังสีบอซื้อของให้เพิ่นก่อนแต่ว่าชีซื้อเครื่องดื่ให้ทางน้องน้อยเพื่อนและแชม่เพิ่นเฮียเวียกเนาะแลกเปลี่ยนโดยเนาะเฮยน้องกะ อยากซื้อไปหัวเด็กน้อยให้เด็กน้อยอยู่อะไรพี่น้องไอ้โดยน่าจะซื้อแนวทำความสะอาดจำนวนเงินกันหนึ่งพันกับสิบบาทกับตอนนี้เรื่องเงินอยู่หกแสนสามสิบไปพันพี่น้องโดยกาที่ซื้อเครื่องนี้กบบพวกวัสดุทรายเนาะที่ซื้อ เนี่ยทำความสะอาดกับคลองเล่นเั็กน้อยกับจำนวนเงินกับเจ็บอันคลองเล่นนี่เจ็บซีฟเนาะไม่พอนะสาวพันพอดีเป็นเก่าสิพันเนาะพอพี่น้องโดยเนาะกับฉลากกับเจ็บทองยังอะไรพอพี่น้องเลยแต่ว่าเมื่อแต่เจ็บกับโบมีคลิปลงเนาะโดยเนาะนี่กับซื้อคลองไปมาเก่าสิพันแล้วพอพี่น้องเลยกับมีแต่เดินทางไปต่อ โ okay, อเคพลอพี่น้องสาระทิพย์ปิดคลิปไปก่อนเนาะหลังจากที่ซื้อของเล่นแล้วล่ะกัซื้อไม่พลอยซื้อรตรก้อนก็สิเขาไปหาทางเพิน่นที่พาเพิ่นเฮ็ดเมี่ยกมื้อนี้เพิ่นพี่น้องเลยเต้งเต้งเห็บบอกพอยได้กัสิให้เพิ่นเฮ็ดเนะาะสาระทิพย์บางลูกเพิ่นเองเมื้อน,นี้โดยโดยเนาะพลอพี่น้องกั hoặc, lelơi lẽ, xe phun, kep cuộn, xin chào, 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 อาไปนี่เอาไปนี่เอาไนี่ฮะฮะฮะโดยเนาะพรมเนาะกะสีเื้อนี่มานเวาพ่นให้พ่นอยู่เนาะแล้วก็ใส่แม่พ่นเวียกทํานประทัดบ่ได้ต้องให้หิบยกพ่พองเลยโดยเนาะพนองกเอาของนี่มาเหว่าพ่นจ้าเอ๊ะ นั่นเนี่ยนี่แ่เล,ล่นด้าเก็บกวดบงดูซื้อ,อไม้พอยมาให้เลยเห็นใช้ม้สานแป้งมือเดิอตะปูขน,นากระเยียบเอง เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดได้บ่ถูกมือค่ะตื่นขมาแล้วกเก็บกลัวกระจูดค่ะใอรเก็บท่องก็ยังได้มาหาเจ้าได้นีค่ะยันความักความแพงหรอกผู้ใหญ่ผมซื้อให้เลยเพื่อเห็นในคลิเปเพื่อเอองามหูง,งามตาเพื่อ็ดีใจฮันเริ่มให้ใหโดย น,นั่นมึคนตาหวานคนตาเงินถ่ายกทให้บ้านะเลา้จะเทให้เทียงเทแ้ก็ได้ จะพากระแตมาดูไปกับใรอีกแล้วเนาะ ใช่ไหมคะ đây đây, nhỉ lo nhìn cái không có cái cái gì cả, nhoáng, tắc xí à không miệng 你慢点。 ทำไมมาคัดไปไม่ยิงออกกูทาลังกู เ <c oughs> อ้าวสบายดีเด้อไม่ยังอยากตรวจตาคือเป็นแบบผู้ใหญ่บ้านตรวจตาแท้ดิตรวจคนบ่บ่อน้ำโดยเ <c oughs> <c oughs> ออเนาะอันนี้ก็ทั้งแม่เหมือนกันบ,บอกว่าให้สมัมมวลทำความสะอาดเด้อะสกสวกะสียังเมียนเมียนอะไรจมีรางวัลไหมวะสั่นข่อยสิไปเมียนจะได้ข่อยจะได้รางวัลกต่สัมูวเมียนหรืสรัมมวได้เพราะอะไรโดยท้าไม ไปไหมไปเลยเจ้าอยากได้รางวัลท่านคอยไปไดจะต้องเมียนรางวัลนเมียนเน่มเแต่พูดว่าสิเป็นรางวัลยังอะไนะแต่ว่าเมนถ้าเมียนคอยสิเมียนเอารางวัลนี่ทั้งเมกุลาศีว่าผนชื่อสักกสีให้ค่ะโเห็นต้องจักแ่เนาะกสะองสักกะสีกเมียนให้จบเจเมคื่อให้น ทุกอย่างหมดซื้อให้เลยถ้าพันเห็นอยู่แบบนี้ไปกระเบียกป้านไดออพอเอาเรื่องรางวัลถือว่าไม่ถัดแค่จะปกติแบบนี้ตัวจะบน่นเนาะยานเยอะๆตลาดซื่ให้รางวัลน,น้องโงมแบบน<อ>ี้ได้มืออื่นผู้ใด้แต่ให้เราเราเห็นอย่งได็แก่ที่ถ่ายเนี่ยรางวัลดินตัวเองเมืนบอกถ้าก็ต้องเห็นเนี่ยมันเป็นโถอดเอาสมุดดูตามสบายตามสบาย ไม่นึกว่าไปใส่เรตเด็กน้อยนะคือเงียบแท้ดึงเด้อเจ็บไแม่สพู่ม so, so, right. nice, nice, nice. ีรางวัลบ okay. yeah, right. ่มีรางวัลแต่ยิ่เขาเองมันก็สะอาดตาเขาเองผู้ใหญ่ผู้เป็นซื้อให้กะมีความสุขเห็นแล้วกันแม่สบู่เนียนเนียนเนียนไอแต่มีรางวัลมายังเพิ่นเกะเฮ็ดให้มายังเพิ่นเกะเฮ็ดให้บัดยังหกคือเอารางวัลมากอกอันหนึ่ง้อยเนนาะไหเรียบร้อยปะเรียบร้อยยังได้เสียบใบเชิงเนียนะ ต้มาใตอีกดออันงายอันอีดอกาเซวมันน่องแขเน่เพราะว่าเราเป็นนยิ่งเราเห็ดเปนกยากให้งายดอกตัวนั้นให้ให้เวาก็ยางงายยง่าย่ายายมาเนี่ยเพราะว่าเราเป็ยนยิ่งเราเป็นแตนเอสาม่เลยจ้เอจ้าของพันอยากใสทังนั่นเองามมเลือเองกากเลือกัว เดินเนาะไไปเนาะ,ะกะต้องนลนอยชิเมียนต่อน้อไงเน้ะกะสิเขาจบคลิบเพียงเท่านี้สลากกะเขากะเขาสบายดีกะขอบุญขอบคุณทางแม่กุหลาบหลายๆเด้อที่ว่าแม่ตาทางสามโมเนาะให้สลากมาเป็นสะพานบุญแต่ว่า ของสะพายนั่นสิเป็นยังกาไปเบิ่งกันหมื่นเสาเด้อพ่อพี่น้องโดยขอ้อแม่อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจียบย่าให้ได้ของใครยังให้มีขี้ยังทำยังกับข้อประสบผลสำเร็จในนาทีการงานการเงินด้ซา,าทุ